ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นเป็นริกเตอร์นะครับผมนะ ก็มายืนเลนนะครับนะ ไม่รู้ว่าเจ้าไหวไหมนะครับนะ สาวสอง
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
ป่าสาว ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อก็ขอฟาร์มนะ โอเคผมก็ยืนเลนนะ กับดีน่านะครับ ผมชนได้นะ ผมว่าผมไหวนะ เนี่ยเราก็ตอดไปนะครับ เฮ้ย ได้ไหมนี่ เฮ้ย สวย ได้ครับผม หวานเจี๊ยบช็อตนี้ กลับเลยนะ น่าจะกลับได้อยู่หรอก โอเค ผมก็ยืนมาโคตรนานนะ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็ ชิวๆนะ คือยืนหน้ามันเชิงตัวนี้มันสู้ผมไม่ได้นะ เชิงมันนะ เนี่ยเราเล่นผมเล่นหลังเอานะ มันก็เลยสู้ผมไม่ได้นะ ซึ่งผมเคยเจอแบบเข้มๆผมก็สู้มันไม่ได้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ตัวเองครับเอาชีพหายแล้วมีคนมา โอ้โห ผมรักป้อมด้วยไง ได้ลิงมานี่ สวย ผมไม่มีคนมาล่างเลยวะ แตกแบบผมน่าจะแตกด้วย เสียเลยครับ โอเค ทีมเล่นเก็บมาได้หนึ่งครับ ได้อยู่นะ ได้อยู่ สวย เฮ้ย เอ้ย ลิงแม่งเอาเรื่องจัด โอเค ตอนกลับมาได้ โอเคครับ ช็อตนี้ผมมายืนรอเล่นนะ กบไม่มีด้วย เราต้องเปิดให้นะ เล่นแล้วครับ ผมมีดาบถึงนะ เอารอเลี้ยวก่อนแล้วกัน ได้รอเลี้ยวมานะครับ ไม่ให้ลำนะ เราถอยมาเคลียร์คีปเลยแล้วกันนะครับ ลิงนะ ผมว่าน่าจะได้หรอก โอเค ได้ลิงกับได้ลิงมานะครับ อันนี้ถ้าเขาจะเล่นผมต้องส่วนนะครับ โอเค ไม่เล่นนะ ผมได้มาเป็น ไอ้ที่ผมโคตรเยอะนะตอนนี้น่าจะไหวชิวทุกตัวนะครับ บอกเลย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but
ไหวชิวนะครับ
Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and
โอเค เราก็เดินเช็คแบบใหม่นะ เขาจะเอาดาร์กนะ
Life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit.
อันนี้ผมยืนแอคเฉยๆนะครับ มันไม่มีอะไรนะ ผมโซนให้นะครับ ผมน่าจะล้วงได้ดีสุดแล้วนะตอนนี้ โอ้โหกูจะเล่นอารีไง แต่มันพร้อมเล่นอยู่แล้วนะ มาครับ เราก็เดินเดินหาแบบไปนะ โอ้โห ต้องถอยนะครับ พลาดว่ะ จังหวะนี้ต้องเอา ยีน่าก่อนแล้วกัน โอเค ที่ผมเสียนะครับ ผมแก้ให้นะ ลิงเจ้าผมก็ไหวนะ สู้ผมไม่ได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากเล่นเยอะครับ เดี๋ยวโดนรอเดียวเราเดี๋ยวมันจบนะ อีลินยิ่งแพ้ลิงอยู่ด้วยครับ ไม่อีลินเล่นในนี่นะ เล่นกายภาพนะ มันไม่ค่อยคุ้มนะ จากใจเมนอีลินนะครับ ผมก็เมนอีลินเหมือนกันนะ โอ้ลิงมันทุบผมไม่เข้าเลยนะ โอ้ยอย่างนี้สวยนะครับ สวย อย่างนี้ก็พลาดสิน้อง เอาดาร์กมาให้พี่นี่ เอาเลยนะเทพเจ้าริกเตอร์ยืนให้อยู่ เอาเลยครับ สวยเลยจังหวะนี้ได้ก๊อตนะครับ ผมเล่นเลยนะ สวย มาครับโคตรแบกนะตานี้ ให้ทีมรวมนะครับนะ โอเคไหวอยู่ครับ นี่ผมเอาโจ๊กให้นะผมน่าจะตายครับ โอเคครับ ก๊อตตัวแรกจบไปแล้วนะต้องมาวัดก๊อตใหม่อีกรอบหนึ่ง ที่มันกันโคตรดีครับ แล้วคลิปเข้าบ้านนะ คิวเรนกำลังไปครับ โอ้โหผมมีสิทธิ์เสียก่อนเลยนะนี่ มันตีเอาวะ ไม่น่าตีอะไม่ตีวะ โอ้เอาให้คิวเรนฆ่าได้นะ สวยครับ น่าจะจบแล้วครับ ทันไหมวะ หวานเจี๊ยบผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.